สวัสดีครับพี่
ถ่ายอยู่ไหม
ใส่อยู่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้มาเยี่ยมถึงถิ่นเลย
แล้วผมจะจอดตรงไหนเนี่ย
เดี๋ยวนะ
วันนี้เรามาเยือนถึงถิ่นนาหม่อมเลยเรามาเหยียบคอเลย คนหน้าหม่อมตกใจเม็ดคิดว่า
เจอแม่มอนกับ ตัวกีบอดนาวเลย
อะไรนะ
ถ่ายเครื่องบินโน้นถ่ายเครื่องบิน
อ๋อ เนี่ย
เดี๋ยวผมไม่ได้จัดเลย
น่ากลัว แรกแรกแรกไม่น่ากลัวเริ่มน่ากลัว
ลักๆอยู่นักเลย
อ๋อไอ้นั้นไม่ทราบแบบพี่
หน้าหม่อมวันนี้คึกคืนครับคึกคืนคึกคืนคึกคืนมากๆเลย
ไอ้นั้นผมไม่ทราบ
กามินมาด้วย กามิน โอเค
ไม่ว่างครับพี่กลับบ้านแล้วครับกลับบ้านแล้วฮะ น้องข้าวปุ้นครับตอนมาเยี่ยมสนามบินนาหม่อมหันหน้ามาหน่อยดิ <laughs> ส่วนพี่ชายครับกำลังไปเก็บเครื่องบินตัวงาม
ซ้ายขวาอัพดาว
เช็คครับ เช็คความพร้อมโอ้โหเอ้าลองดู ว้าวยังขึ้นอุบาทเหมือนเดิมครับ10 ปีที่แล้วยังไงก็อย่างนั้น นาน โอ้ มองเห็นไหมเนี่ย โอ้โหหาเครื่องบินไม่เจอ
โอ้ย
ต้นตาลนั่น
ฝั่งไหนน้ำไม่ลึก จะได้เล่นฝั่งนั้น
คือ
แรกๆก็ไม่ลึกเดียวพอเหยียบ
ครับที่นี่น้ำไม่ลึกครับ โอ้ แล้วมันอยู่ตรงไหนแล้วครับปุ้น
ไปกว่านี่ทำนี่ไปกว่าเลย
นี่ไม่ปลือไว้ไม่จำ
นักการมินจ้าดีจ้า อันนี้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 
ดีใจจัง
ส่วนทางนี้ให้กำลังใจอยู่ครับกับคนไปเก็บอยู่ทางนู้น
เดี๋ยวไปบ้าง
เนี่ยกับผมก็ถ่ายของพี่อยู่พี่ลงมาต่ำๆเลยจะได้มองเห็น
เนี่ยลงมาตามแล้วเนี่ย
เออเห็นแล้วพี่
เห็นยังไงไหม
เรามาเยือนบ้านนอกครับ
เห็นพี่ โอ้โหไม่
ยิ้มไม่ได้ยิ้มไม่ได้
ค่อยเห็นหน้าเลยอะพี่
ยิ้มยิ้มยิ้มมิดยิ้มมิด
มันไม่ค่อยเห็นหน้านี่ส่งให้ไฟเข้าหน้าพี่ชายหน่อยเอออย่างนั้นแหละเออ
พี่ใจพี่ใจยิ้มมิดยิ้มมิดยิ้มยิ้มยิ้มมิด
โอ้ไฟอะไรวะน่ะไฟอะไรวะไฟเยอะจัง
ทำไมพี่ชายไม่ยิ้มเลยอ่ะ
พี่
ยิ้มพี่เจ้าบอยพี่ชายยิ้มหน่อย
โอเคครับ
พี่เจ้า
มาได้แล้วพี่ไปเลยปล่อยเลยครับปล่อยเลยปล่อยเลยฮะ
ไม่ถ่ายตอนแกยิ้มมั่ง
พอปล่อยเครื่องบินนี่มึง บ้าเลยไอ้ปุ้นกันนี่
โอ้โหนี่มันจะเห็นอะไรไหมเนี่ย เห็นนะเอาพี่ส่องไฟครับเห็นส่องไฟครับ
เห็นไหมครับ
โอ้โห โอ้โหครับ
ดูเลยขังเก้าตกใจ
โห
เห็นนะพี่เจ้า
เห็นครับเห็น กล้องผมดี
ใช่
สุดยอดจริง
มันไม่รู้อ่ะพี่
ครับ มันไม่รู้ว่าอะไรอ่ะเนาะ
เจ้าลองเรียบทุ่งนาดู
เออถ้าเรียบทุ่งนาจะรู้
มันก็รู้เรียบมาเลยพี่ย่าย
เนี่ยมันเหมือนกับ
บิน ตามบินตามตามบินตามตามล่ะ
เออมาพี่มา
ดำเลยดำเลยดำเลย
มาพี่มามาพี่มา
ดำเลยดำเลย เล่นรวย
เออต้องอย่างนั้นเลยพี่